รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Oh, leave the door, leave the door. Oh, leave the door, leave the door. Smart car, Smart car. รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูก
กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง แล้ววันนี้ผมมีรถอะไรมา ที่จะทำให้ทุกท่านถูกใจในความถูกจริง จะเป็นรุ่นไหนไปไม่ได้ครับท็อปฮิตมาตรฐานของช่องต้อง Mercedes-Benz S300 ในตระกูล S-Class W221 โฉมนายกลุงตู่นั่นเองนะครับผมวันนี้มาสีดำอีกแล้วครับคันก่อนตัว facelift นะฮะคันนี้เป็นตัวก่อน facelift นะฮะผมก็ลองเลือกสรรตามราคานะฮะคันนี้บอกว่าถูกตกใจอีกแล้วนะออกใหม่ๆ 7-8 ล้าน วันนี้ถูกตกลงมาเหลือไม่ถึงครึ่งล้านนะฮะไม่ถึง 500,000 บาท จะถูกไปไหนฮะรีบเลยนะครับผมสภาพต้องขอบอกว่ามากับล้อแม็กขอบ 19 ยางปี 23 ใหม่ๆ วิ่งได้อีกหลายปีนะครับผมนะฮะล้อแม็กสวยงามมากขอบ 19 ของเบนซ์เขาเลยนะครับผม นะฮะสีดำสนิทไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับผมเป็นรถสีดำเบนซ์เนี่ย สีที่ยอดนิยมของเขาและหายากนั่นก็คือสีดำนะฮะส่วนใหญ่จะ ขับสีบอลสีบอลทองสีกากีอะไรเงี้ยฮะสีดำเนี่ยมันตัดกับขอบโครเมียมดูสิครับ เวลาดำตัดกับขอบโครเมียมข้างล่างข้างบนเนี่ยมันจะให้มิติความสวยงามความดุดันความป๋าความมาเฟียผสมเข้ามา นี่คือ ความสวยงามของสีดำสำหรับใครที่ชอบสีดำเป็นทุนแนะนำเลยคันนี้สีเต็มสนิทนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่า ภายในใหม่เกินปีอีกแล้วครับนะฮะรถไม่สวยไม่ใหม่ Smart Car ไม่นำมารีวิวให้เสียชื่อช่องดูสิครับแผงประตูนะฮะสีดำภายในต้องสีครีมนะครับผม นะฮะ แหม ใหม่อะไรขนาดนี้นะฮะเรียกได้ว่าใครที่หารถไม่เกิน 500,000 บาทเนี่ยเจอคันนี้นะเสร็จผมแน่นะครับผมเพราะมันใหม่จริงๆเบาะภายในสีภายนอกทุกอย่างเต็มระบบนะฮะถือว่าเป็นรถที่ 90% บวกๆอีกแล้วนะครับผมใครที่หาใช้อยู่เนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะแล้วคันนี้เนี่ยเจ้าของเดิมเนี่ยติดจอ Android มาด้วยนะครับผม นี่นะครับ เฉพาะจอ Android เนี่ยประมาณ 30,000 กว่าบาทนะครับยังไม่รวมแม็กยางอีกขอบ 19 ของเบนซ์อีกแสนกว่าบาทนะฮะที่คือว่า สุดท้ายแล้วซื้อรถประมาณ 300,000 นะครับผมถูกไปไหนฮะรถใหม่ๆสภาพนี้เนี่ยในยุคนั้นเนี่ย 7-8 ล้านวันนี้ราคาร่วงลงมาให้สามารถ คนที่ทำงานออฟฟิศเป็นหนุ่มออฟฟิศหรือว่าคนที่อยากจะได้สัมผัส Mercedes-Benz ตระกูล S-Class เนี่ย โอกาสของท่านมาแล้วครับเป็นของขวัญรางวัลชีวิตให้กับคนที่เหนื่อยมานานอยากจะได้รถดีๆเป็นคู่กายเดินทาง ตอบโจทย์ในเรื่องความปลอดภัยสมรรถนะการขับขี่ที่นุ่มนวลช่วงล่างถุงลมที่ได้รับชื่อว่าดีที่สุดของโลก S-Class เท่านั้นครับผมดูที่ครับที่นั่งทุกอย่างสีเสือเดิมสนิทนะฮะภายในใหม่เอี่ยมกิ๊บนะฮะอาจจะมีริ้วรอยด้านในนิดหน่อยซึ่งเป็นธรรมดาแต่ถ้าเกิดถามว่าเทียบกับปีของเขาเนี่ย ผมให้ 90% บวกๆนะฮะใครที่หาอยู่นะครับผมพลาดไม่ได้แล้วนะครับผมราคาตอนนี้ถูกกว่าแคมรี่จะเป็นถูกกว่ายาริสป้ายแดงแล้วนะฮะนี่ฮะ S-Class นะครับไม่ใช่รถ ญี่ปุ่นนะฮะนี่ระดับ VIP นั่งเป็นเปรียบเสมือนเรือยอชต์ทางเรียบเปรียบเหมือนจรวดทางเรียบนะครับผมก็อาจจะมีนิดๆหน่อยๆนะฮะซึ่งถ้าเกิด ท่านผู้ชมซื้อไปก็เดี๋ยวเราเก็บให้นะฮะอาจจะมีตรงนี้ที่มันหลุดออกมานิดหนึ่งนะฮะผมก็รายงานตามจริงรถเข้ามาแบบไหนแล้วก็รายงานตามจริงเลยมีแอร์ตอนหลังนะฮะเสา A เสา B มีให้หมดนะฮะเบาะหน้าเบาะหลังกระจกม่านข้างม่านซ้ายมีครบหมดนะฮะสำหรับ S Class นี่คือมาตรฐานของ S Class มีซันรูฟมาให้แล้วด้วยครับผมตรงนี้นะครับผมเราก็เลื่อนออกมาอย่างนี้อุ้ยแสงมันสะท้อนนะครับผม เป็นอีกหนึ่งคันนะฮะที่ใคร เรียกได้ว่า มีรายรับไม่ต้องสูงมากแต่อยากหรูอยากป๋าแล้วต้องบอกว่าหลายๆคนกลัวว่า S Class maintenance การบำรุงรักษาจะแพงสิ้นเปลืองไหมผมใช้มาหลายคันขายมาหลายสิบคันไม่มีปัญหาอะไรเลยครับมีคนกลัวอย่างเดียวก็คือเรื่องถุงลมแล้วตอนนี้ถุงลมก็ ของเทียบมีครับถูกครับแต่ก่อนต้น 4-5 หมื่นเปลี่ยนที4ต้นโดนไป 200,000 หงายหลังฮะตอนนี้เหลือต้นละ 7,500 เปลี่ยน4ต้นแค่ 30,000 บาทตายครับมีประกันให้อีกเพราะฉะนั้นหมดปัญหาเรื่องการบำรุงรักษาเครื่องยนต์ไม่จุกจิกเลยครับขับมาไม่เจออะไรครับก็เราก็เปลี่ยนของเหลวตามระยะหรืออาจจะมีแบตเตอรี่ซึ่งพอหมดถึงระยะของมันก็ต้องเปลี่ยนเป็นเรื่องธรรมดาขับรถยี่ห้อไหนรุ่นไหนก็ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนแบตเพราะฉะนั้น การันตีว่าขับเบนซ์ซ่อมถูกกว่ารถญี่ปุ่นบางยี่ห้อด้วยซ้ำนะฮะหมดปัญหาเรื่อง กวนใจเรื่องว่าจะจุกจิกเสียง่ายหรือเปล่านะครับผมก็ ที่สำคัญนะฮะใครที่ซื้อรถกับ Smart Car เรามีอู่บริการรองรับปรึกษาหาอะไรให้ในราคาถูกราคาพ่อค้านะครับผมก็ดูแลหลังการขายซื้อไปแล้วสบายใจนะฮะไม่ได้นอกจากจะถูกแล้วถูกใจแล้วยังไม่ปล่อยให้คุณเสียใจว่าจะหาอะไรที่ไหนเราหาให้ด้วยเป็นที่ปรึกษาให้ตลอดนะครับผมกับเพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงแล้วคันนี้เนี่ยประตูก็ดูดครบทุกบานครับเบนซ์ประตูต้องดูดปิดไม่ต้องแรงครับผมเราไม่ได้ขับกระบะนะครับผมนี่นะครับสวยงามยันฝาท้าย ไม่แพ้ตัวก่อนหน้านี้นะฮะที่ลงไปสีดำสภาพใกล้เคียงกันต่างกันที่ body ที่ว่าเป็นตัวก่อน facelift กับหลัง facelift นะฮะ minor change นี่นะครับซอกมุมเดิมทุกอย่าง นะครับผม นี่คู่มือก็ยังอยู่นะครับผมเป็นรถเจ้าสัวเก่าครับผมใครที่ได้ขับเบนซ์เนี่ยต้องบอกว่ามันจะให้ภาพลักษณ์ ให้เสน่ห์ให้ความเป็นผู้ดีให้ความ เสริมราศีพูดง่ายๆขับแล้วดูมีตังค์นะฮะใครๆก็อยากจะให้ภาพลักษณ์ตัวเองออกมาดูดีนะครับผมเพราะฉะนั้นเบนซ์ตอบโจทย์ทุกเรื่องเป็นรถครอบครัวใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับส่งลูกหลานไปโรงเรียนมหาลัยนี่นั่งสบายสุดๆหรือจะเป็น หัวหน้าออฟฟิศหัวหน้าพนักงานเนี่ยอยากมีรถดีๆนั่งวิ่งทางไกลต่างจังหวัดคันนี้เลยครับห้องโดยสารกว้างๆนะฮะเดินทางไกลนี่หลับไปเลยครับไม่ต้องห่วงเรื่องความอึดอัดในการเดินทางมากับช่วงล่างนุ่มๆนะฮะนี่เป็นอีกหนึ่งคันที่ทางเพจ Smart Car ภูมิใจนำเสนอกับความใหม่ของเขาในราคาไม่ถึง 500,000 บาทแล้ววันนี้รีบเลยนะครับผมเป็นอีกหนึ่งคันที่เชื่อว่าจะมาไวไปไวนอกจากจะได้สีดำสภาพดีนะครับผมการันตีโดย Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงเดี๋ยวเราไปลองชมห้องเครื่องกันดีกว่าว่ามันใสกิ้งแค่ไหนนะครับไปชมครับ มาครับเวลามารับชมขุมพลังห้องเครื่องของ W221 S300 นะครับผมตัวนี้เป็นรหัสเครื่องยนต์ 272 3,000 cc 219 แรงม้านะครับผมอัตราสิ้นเปลืองก็ทางไกลก็ 10 กว่ากิโลลิตรในเมืองก็ประมาณ 90 อะไรประมาณนี้นะครับถือว่ารับได้กับ body ของเขาใหญ่ๆนั่งสบายเป็น body ที่รถซีดานที่ได้นิยามว่าดีที่สุดของโลกนะครับผมเพราะว่า เป็น 4 ประตูในแบรนด์ของ Mercedes-Benz เพราะฉะนั้นมาตรฐานนวัตกรรมต่างๆที่ให้มานี่สมราคาออกห้างป้ายแดง 7 ล้านแน่วันนี้ตกลงมาถูกตกใจอย่างที่บอกแล้วมาดูสภาพห้องเครื่องสิครับว่ามันใหม่เดิมแค่ไหนแห้งๆเลยครับ ไม่มีการรั่วซึมนี่เจ้าของเดิมที่เป็นเศรษฐีนะครับผมก็ดูแลรักษาถึงจริงๆนะฮะ body เดิมนะครับผมก็ยังมีสีแต้มหัวน็อตยัง ติดอยู่นะฮะผมก็สื่อให้เห็นถึงว่าไม่มีการแกะแก้มข้างแก้มซ้ายแก้มขวามานะทำให้ตัวเลขสีแต้มต่างๆของห้องเครื่องยนต์ยังเหมือนออกป้ายแดงมานะฮะดูสิครับสติ๊กเกอร์ทุกดวงยังกรมสรรพสามิตทุกอย่างนะฮะเป็นรถศูนย์นะครับผมก็คันนี้นะใครสนใจก็ทักกันเข้ามากับเพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงและคันนี้ถูกตกใจจริงๆครับแล้วเจอกันครับผมก่อนที่จะไปทำการทดลองขับ test drive ให้ชม จอ Android ที่ว่าเปลี่ยนมา 30,000 กว่าบาทนะเป็นจอที่มีกล้องหน้ากล้องช่วยจอดถอยหลังครบกล้องหน้ากล้องหลังเลยนะครับผมนะฮะมันก็ภาพให้ภาพคมชัดเลยนะฮะเป็นอีกหนึ่ง ออปชั่นที่ได้มาเสริมในคันนี้กับในราคาไม่ถึง 500,000 บาท ผมบอกเลยว่าคุ้มค่าจริงๆนะฮะนาทีนี้เนี่ยรถที่ดีที่สุดของโลกซีดานต้องยอมรับว่า S-Class คือสุดยอดซีดานของโลกนะครับผมแล้วได้ล้อขอบ 19 ได้จอ Android ไปในราคานี้ผมว่าคุ้มค่าถูกจริงมากกับระบบประตูดูดครบทุกบานนะไม่ต้องกลัวว่าขับเบนซ์ประตูต้องดูดนะฮะขับไม่ดูดนี่ไม่ใช่แล้วนะครับผมไม่ใช่บอกว่าประตูไม่ดูดแต่คนขับดูดไม่ใช่นะครับผมนะคนขับก็ แหมดูหล่อดูป๋าทันทีนะครับเบนซ์เวลาลงยิ่งมีคนขับให้เนี่ยเวลาลงจากประตูหลังเนี่ยไปคุยงานสัมมนาติดต่องานเนี่ยมันเพิ่มภาพลักษณ์นะฮะให้ความเชื่อถือให้กับตัวท่านเองนะฮะเป็นอีกหนึ่งคันที่แนะนำอยากให้ทุกท่านมีรถดีๆใช้กับเพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงดูบั้นท้ายเขาสิครับ แม่อย่างกับนางงามนะฮะผมลองนึกสภาพว่าเราได้รถสวยๆบั้นท้ายงามๆ body งามๆแม่เปรียบเหมือนได้ ภรรยาที่เป็นนางงามอะไรประมาณนั้นเลยนะครับผมแม่จะเวอร์ไปหรือเปล่าแต่ว่าขับรถเนี่ยมันอยู่ติดกายเรานะฮะขับทีไรก็หล่อสีดำขับยังไงก็ป๋ามาเฟียเพราะฉะนั้นทักกันเข้ามากับเพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงและคันนี้มันสวยจริงๆครับผม ตอนนี้ก็มารีวิวการ test ได้นะครับผม W221 S Class 300 นะครับเป็นโฉมนายกลุงตู่ก็ ตามสไตล์ S Class นะครับผมความนุ่มนวลต้องมาอันดับแรกนะครับกับช่วงล่างถุงลมเขาบอกว่าช่วงล่างถุงลมนี้ดีที่สุดของโลกเลยนะเพราะว่าให้ความนุ่มนวลในการขับขี่เหมือนอยู่บนปุยเมฆเหมือนเรือยอชต์ทางเรียบจรวดทางเรียบอะไรประมาณนี้นะฮะต้องอยากให้ทุกท่านอยากได้รถซีดาน4ประตูที่ดีที่สุดในโลกลองมาสัมผัสดูกับความนุ่มนวลกับคันนี้กับ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง อยากชมอยากลองขับมาได้นะครับสวัสดีครับ
ใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Over, leave the door, leave the door. Over, leave the door, leave the door. Smart car, Smart car. รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Over, leave the door, leave the door. Over, leave the door, leave the door. Smart car, leave the door. Smart car, leave the door.
Smart Car.